วันนี้เราจะมาลองชิมค่ะว่าไวน์แอปเปิลไซรัปพีชของเราจะมีรสชาติที่ถูกใจเรามากน้อยแค่ไหน เพื่อนๆดูสีไวน์ของป้าหมูนะ เหมือนแชมเปญไหม เดี๋ยวป้าหมูจะชิมค่ะ เพื่อนๆคะ ตัวนี้กลิ่นพีชหอมขึ้นจมูกเลยนะ มันได้ความหวานของแอปเปิลนะคะ ความหวานของแอปเปิลเนี่ยมวลอยู่ในปากเลย สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก วันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะ ช่วงเดือนมกรานะคะ ก็จะมีแอปเปิลออกมากนะ แอปเปิลในฤดูกาลนี้นะคะ ก็จะมีความอร่อยเป็นพิเศษนะเพื่อนๆนะ ป้าหมูใช้เป็นแอปเปิลเล็กแบบนี้นะคะ ไม่ใช่แอปเปิลการ่านะเพื่อนๆ นี่เป็นแอปเปิลเล็กนะ การแปรรูปไวน์แอปเปิลนะคะ วันนี้เราจะใช้แอปเปิลที่ 1 กิโลกรัม ไวน์แอปเปิลไซรัปพีชนะคะ ตัวนี้ป้าหมูใช้ของรองบีชนะ จะให้กลิ่นที่หอมหวานนะคะ เวลาที่เรานำมาแปรรูปเนี่ย มันจะมีรสชาติที่กลมกล่อมนะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเตรียมเนื้อแอปเปิลกันเลยค่ะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดแอปเปิลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาแช่ในน้ำเกลือแบบนี้นะคะ เพราะว่าแอปเปิลตัวนี้มันค่อนข้างที่จะดำเร็วนะเพื่อนๆนะ เนี่ยขนาดป้าหมูแช่ในน้ำเกลือนะ มันค่อนข้างที่จะดำเร็วนะคะ เนี่ยมันจะไม่เหมือนพวกแอปเปิลลูกใหญ่ๆนะ แต่ว่า ไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่า เราจะนำไปต้มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่น ให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะ เราจะไม่ปั่นนะเพื่อนๆนะ ป้าหมูบอกตรงนี้เลยนะว่าสูตรใครก็สูตรมันนะ สูตรป้าหมูไม่ปั่นนะคะ เราจะสับหยาบนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราเตรียมเนื้อแอปเปิลเรียบร้อยนะคะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ตัวแอปเปิลเล็กเนี่ยมันจะเป็นเนื้อทรายนะ มันจะดำเร็วไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะไปต้มนะ ป้าหมูถึงให้แช่น้ำเกลือนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำ1 ลิตรนะ เทลงกระมังเลยค่ะ เปิดเตา พอน้ำเดือดนะคะ เราก็เทแอปเปิลลงไปได้เลย เทลงไปหมด1 กิโลเลยค่ะ เราจะใช้น้ำตาลทรายขาว1 กิโลเทลงไปเลยค่ะ เราจะใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะ เพราะว่าเราอยากจะให้สีไวน์นะคะ ไม่ดำไม่คล้ำนะ เราก็ใช้น้ำตาลทรายขาวเทลงไปเลย1 กิโล ทำไวน์แอปเปิลไม่ได้ต้มนานนะคะ เราจะต้มแค่พอน้ำตาลละลายนะ เทน้ำตาลทรายลงไปเพื่อนๆต้องรีบคนเลยนะ คนให้น้ำตาลทรายละลายก่อนนะคะ แอปเปิลพันธุ์นี้นะคะ มัน ให้กลิ่นหอมนะเพื่อนๆนะ เป็นเนื้อทรายเนื้อละเอียดละเอียดนะคะ ให้กลิ่นหอมแล้วก็รสชาติหวานอมเปรี้ยวนะ นี่นะคะ น้ำตาลทรายก็ละลายหมดแล้วเพื่อนๆดูนะ น้ำมันจะใสแบบนี้เห็นไหมคะ เราก็ปิดเตาได้เลย ไม่ต้องต้มนานค่ะ เราก็ ปิดเตาไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะต้องพักให้น้ำต้มแอปเปิลนะ เป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะคะ เราถึงจะไปปรุงในขั้นตอนต่อไปนะ ตอนนี้เราก็พักจนน้ำต้มแอปเปิลนะคะ เป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเติมไซรัปพีชนะคะ ตัวนี้เป็นของรองบีดนะ ป้าหมูใช้ตัวนี้นะคะ เพราะว่าให้กลิ่นหอมนะ เราใช้1ขวดเลยค่ะ เทลงไปได้เลย การใช้ไซรัปเข้ามาช่วยในการหมักไวน์นะคะ มันช่วยทำให้ลดกลิ่นการหมักหรือว่ากลิ่นสาโทที่เพื่อนๆหลายท่านถามป้าหมูเข้ามานะ ป้าหมูก็สอนนะคะว่าให้ใช้ไซรัปนะคะ เข้ามาช่วยเนี่ย มันก็ทำให้มีกลิ่นหอมน่าดื่มนะคะ ในขั้นตอนต่อไปเราจะเติมน้ำส่วนที่เหลือ4ลิตรค่ะ เราใช้เป็นน้ำดื่มเท่านั้นนะ เทลงไปในขั้นตอนนี้เลย เราเทน้ำลงไปเสร็จเราคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเทสยีสต์นะ เราจะแบ่งน้ำใส่ชามไว้นะคะ เราจะใช้ที่1ช้อนชานะคะ ใช้ช้อนตวงแบบนี้เลยนะ เทลงไปในชามที่เราแบ่งน้ำไว้ คนส่วนผสมค่ะ เราจะพัก ส่วนผสมให้เขาทำงานก่อนนะ ระหว่างที่เรารอนะคะ เราจะเทน้ำลงถังหมักค่ะ ตอนนี้นะคะยีสต์ของเราก็ขึ้นฟูดีแบบนี้เลยนะคะ ก็คือพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะ ถ้าใคร test ยีสต์ไปแล้ว น้ำที่ test ยีสต์มันใสนะคะ แล้วก็ผงยีสต์มันตกลงไปก้นถ้วยเนี่ย หมายความว่ายีสต์ตายนะคะ ถ้ายีสต์ขึ้นฟู มีฟองปุดๆแบบนี้หมายความว่าพร้อมที่จะหมักได้ค่ะ เทลงไปในถังหมักได้เลย เพื่อนๆเทยีสต์ลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝาถังให้สนิทก่อนนะ เขย่าถังนะคะ เขย่าถังเสร็จคลายฝาถังออกเล็กน้อย การเขย่าถังนะคะ มันช่วยเพิ่มออกซิเจนภายในถังนะ แล้วก็ช่วยทำให้ยีสต์ของเราเนี่ยกระจายตัว มันทำงานได้ไวขึ้นนะคะ เพื่อนๆคลายฝาถังออกแล้วอย่าลืมเขียนสติกเกอร์มาติดเอาไว้ด้วยนะ นี่นะคะไวน์แอปเปิลไซรัปพีชป้าหมูหมักวันที่ 20 เดี๋ยวเราจะหมักในอุณหภูมิห้อง 2 สัปดาห์นะ เดี๋ยวครบ 2 สัปดาห์กลับมาดูกันค่ะว่าไวน์แอปเปิลไซรัปพีชของเราจะมีรสชาติที่พอใจเรามากน้อยแค่ไหนเพื่อนๆเราชมค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตไวน์แอปเปิลไซรัปพีชนะคะป้าหมูหมักมาได้ 20 วันแล้วนะเพื่อนๆดูน้ำใสกิ๊กเลยเห็นไหมคะ เนี่ยยีสต์กินน้ำตาลหมดนะ แล้วก็ตกตะกอนนะคะ ตอนนี้ได้น้ำที่ใสกิ๊กแบบนี้เลย ก็มีหลายคนนะคะถามว่าไวน์น้ำใสกิ๊กแบบนี้ดื่มได้เลยไหม ดื่มได้เลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเราอยากเก็บไวน์ในระยะยาว แล้วก็ปลอดภัยจากเชื้อแบคทีเรียนะคะ เราจะต้องทำการน็อกยีสต์ก่อนนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมากรองกากแล้วก็น็อกยีสต์กันเลยค่ะ เรากรองผ่านกระชอนได้เลยค่ะ กลิ่นหอมมากเลยเพื่อนๆ กลิ่นหอมมาก หอมทั้งแอปเปิลหอมทั้งพีชนะคะ ตัวนี้เราใช้ไซรัปพีชนะเพื่อนๆ มันเข้ากันมากเลย แอปเปิลเนี่ยป้าหมูก็ ใช้วิธีหั่นนะคะ สับหยาบแบบเนี้ย มันก็จะไม่เปื่อยไม่ยุ่ยมากนะ เวลาที่เราเทไวน์ออกมาจากน็อกยีสต์นะ ถ้าเราชิมแล้วมันมีความขม แต่ว่าเราชอบในรสชาตินั้นเพื่อนๆก็ไม่ต้องเติมอะไร แต่ถ้าอยากจะให้มีติดหวานเล็กๆ เพื่อนๆก็เติมน้ำตาลทรายได้นะ น้ำตาลทรายเนี่ย ดูสีไวน์เป็นหลักนะ ถ้าสีอ่อนเราก็ใช้น้ำตาลทรายขาวนะ ถ้าสีเข้มเราก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงได้นะคะ ป้าหมูจะให้เติมที่ 50 กรัมนะ เราจะไม่เติมมากกว่านี้นะคะ เราเติม 50 กรัมเนี่ยกำลังดีเพื่อนๆนะ รสชาติมันจะกลมกล่อมตอนที่เราบ่มไป เราเทลงไปในขั้นตอนนี้ได้เลย เปิดเตาค่ะ เราเทน้ำตาลทรายลงไปเพื่อนๆรีบคนนะ ไม่งั้นน้ำตาลทรายมันติดก้นหม้อนะคะ เราจะน็อกยีสต์ที่ 40 องศาค่ะ เราคนน้ำตาลทรายละลายก่อนนะ การใช้เครื่องวัดอุณหภูมินะคะเพื่อนๆ เราเปิดที่ตัว M นะ นี่คือตัว M กดลงไปเลยเห็นไหมคะ เครื่องก็ทำงาน เรากดอุณหภูมิตรงนี้ค่ะ ตัววัดอุณหภูมิอยู่ตรงนี้ กดลงไปเลย อันนี้อุณหภูมิมันยังไม่ได้นะคะ เพราะป้าหมูเพิ่งเปิดเตา เราจะต้องคนน้ำไวน์ก่อนนะ นี่นะคะ อุณหภูมิมันไต่ที่ 36.3 เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะ เราใช้เครื่องวัดอุณหภูมิเนี่ยมันเป็นระบบอินฟราเรดนะคะ มันจะจับด้วยความร้อน เพราะฉะนั้นเราจะต้องคนน้ำไวน์ไปด้วย เราจะวัด ไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันได้ 40 องศา ถ้าเราไม่คนน้ำไวน์เครื่องวัดอุณหภูมิมันจะจับความร้อนไม่ได้นะคะ เรายิงไปมันก็จะ อุณหภูมิก็จะนิ่ง เนี่ยตอนนี้ป้าหมูวัดได้ที่ 40.2 องศาเราปิดเตาได้เลยค่ะ อุณหภูมิมันขึ้นค่อนข้างเร็วนะเพื่อนๆเพราะว่า เรา น็อกยีสต์ที่อุณหภูมิ 40 องศาเนี่ยมันก็คืออุ่นๆเนี่ยมือเรายังจับกระมังได้นะ อันนี้เราใช้เตาไฟฟ้านะถ้าเพื่อนๆใช้เตาแก๊สเนี่ยมือจะจับกระมังไม่ได้นะคะเพราะว่าเตาแก๊สเนี่ย มันส่งความร้อนถึงกระมังก่อนถึงน้ำนะแต่ว่าเตาไฟฟ้าเนี่ย มันส่งความร้อนเนี่ยถึงน้ำนะถึงตัวน้ำก่อนภาชนะนะคะ คราวนี้มันก็จะต้องดูด้วยนะว่าเพื่อนๆใช้เตาแก๊สหรือว่าเตาไฟฟ้านะคะแต่ว่าถ้าใช้เครื่องวัดอุณหภูมิเนี่ย ยังไงมันก็ไม่โกหกเรานะ เอาตามเครื่องวัดนะคะ เดี๋ยวเราจะต้อง พักให้ไวน์ของเราเนี่ยเป็นอุณหภูมิห้องเท่านั้นก็คือให้เย็นสนิทถึงจะเทลงถังบ่มนะ อย่าเทลงถังบ่มในขณะที่ไวน์ยังมีอุณหภูมิสูง มันจะจับตัวเป็นไอน้ำนะคะแล้วก็เกิดฝ้าขาว พอมันเกิดฝ้าขาวเนี่ยระยะยาวมันจะมีกลิ่นเหม็นเน่าเพื่อนๆนะ เดี๋ยวพอ ไวน์เป็นอุณหภูมิห้องนะป้าหมูจะมาอัปเดตขั้นตอนต่อไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็พักจนไวน์แอปเปิลหมักไซรัปพีชเป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะ เราพร้อมที่จะเทลงถังสำหรับบ่มแล้วค่ะ นี้เราเทไวน์ไซรัปพีชลงถังบ่มเรียบร้อยแล้วนะคะป้าหมูจะสอนให้เพื่อนๆน็อกยีสต์2ขั้นตอนนะโดยการเติมสารโพแทสเซียมเมตาไบซัลไฟต์นะคะหรือว่าสาร KMS นั่นเองนะสารตัวนี้นะคะ เรียกว่าสารคงสภาพนะ มันช่วยทำให้ไวน์ของเราใสเร็วขึ้นแล้วก็คงสภาพสีกลิ่นรสนะคะไม่ให้เปลี่ยนแปลงไปมากกว่าที่เราทำนะ การเก็บไวน์ในระยะยาวนะคะควรที่จะใช้นะเราใช้ตัวโพแทสเซียมเมตาไบซัลไฟต์เนี่ยในปริมาณที่น้อยมาก ใครที่สั่งซื้อสารจากป้าหมูไปนะคะจะได้ช้อนสีน้ำเงินแบบนี้ไปด้วยนะในสูตรของป้าหมูนะคะ6ลิตรเราจะใช้ที่2ช้อนค่ะ เราจะตักลงไปในถังได้เลยนะแบบนี้ค่ะ1ช้อน2ช้อน สารโพแทสเซียมเมตาไบซัลไฟต์เนี่ยมันเป็นผงละเอียดเหมือนเกลือเลยนะคะละลายค่อนข้างง่ายเราใส่ลงไปในไวน์ของเราตรงๆได้เลยนะ สารเคมีทุกชนิดนะคะมีอันตรายเก็บให้พ้นมือเด็กนะคะแล้วก็ห้ามสูดดมโดยตรงนะ เราใส่ KMS ลงไปเพื่อนๆปิดฝาถังให้สนิทได้เลยค่ะ เราบ่มผ่านไป2คืนให้เพื่อนๆมาตรวจถังนะคะถ้ากดบุ๋มๆลงแบบเนี้ยก็ บ่มต่อได้เลยค่ะแต่ถ้ากดแล้วถังบวมนะคะถังตึงกดไม่ลงก็แค่คลายฝาถังออกเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆก็บ่มให้ครบจำนวนวันที่ป้าหมูบอก ป้าหมูจะบ่มในอุณหภูมิห้องนะคะประมาณ 7-10 วันนะเดี๋ยวจะกลับมาอัปเดตนะคะว่า ไวน์แอปเปิลหมักไซรัปพีช จะมีรสชาติที่ถูกใจเรามากน้อยแค่ไหนแอลกอฮอล์จะเป็นที่พอใจไหมเดี๋ยวเพื่อนๆเราชมค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์แอปเปิลไซรัปพีชกันค่ะ ป้าหมูบ่มมาได้1เดือนเพื่อนๆดูนะการบ่มนาน มันทำให้ไวน์ของเราใสขนาดนี้เลยเพื่อนๆเห็นไหมเพื่อนๆจะได้เห็นความชัดเจนนะคะว่าระหว่างบ่ม7วันและบ่ม1เดือนอันไหนมันจะมีความน่ากินกว่ากันเพื่อนๆดูตัวนี้ น้ำใสกิ๊กแบบนี้เลยเห็นไหมคะตะกอนตกอยู่ก้นขวดแบบนี้ เวลาที่เราเทน้ำไวน์ใส่ขวดนะเราก็จะได้น้ำไวน์ที่ใสกิ๊กแบบนี้เลย เห็นไหมคะเนี่ยเราจะได้น้ำไวน์ที่ใสกิ๊กแบบนี้เลยสีไวน์ก็สวยค่ะ ขั้นตอนการทำเนี่ยป้าหมูสอนละเอียดหมดทุกขั้นตอนนะทำตามได้จริงนะคะเพื่อนๆนะ การทำไวน์เพื่อนๆอย่าใจร้อนค่ะ ป้าหมูสอนในคลิปวิดีโอป้าหมูสอนฟรีนะคะ ในแชทป้าหมูก็สอนฟรี เพื่อนสมาชิก ได้รับความรู้กันแบบเต็มๆวันนี้ป้าหมูจะมาสอนวิธีการเก็บไวน์ลงขวดนะคะโดยการเติมสารโพแทสเซียมซอร์เบตสารตัวนี้มันเป็นสารฆ่ายีสต์นะคะเพื่อนๆลักษณะมันจะเป็นเม็ดแท่งๆเหมือนปล้องอ้อยแบบนี้นะ ตัวนี้เราใส่เข้าไปเพื่อช่วยฆ่ายีสต์ค่ะ เราเก็บไวน์ในระยะยาวนะคะมันจะได้เป็นไวน์ใสสวยนิ่งแบบนี้ ใครที่สั่งซื้อสารเสริมจากป้าหมูไปจะได้ช้อนแบบนี้ไปด้วยนะคะเราใช้งานตามคลิปที่ป้าหมูสอนนะขวด300ถึง500 ml นะป้าหมูจะใช้ที่1ช้อนน้ำเงินนะ นี่ค่ะเราตักสาร1ช้อนเต็มแบบนี้เลย ใส่ลงไปในขวด นี่นะคะ การยกถังไวน์นะคะป้าหมูยกแบบเบามือเพื่อนๆดูวิธีการยกนะ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้ได้น้ำไวน์ที่ใสนะคะแล้วก็ไม่ขุ่นด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆทำเองที่บ้านนะเรียงขวดไว้เลยนะคะเรียงขวดไว้เลยเพราะว่าเรายกทีเดียวเนี่ยนะเรายกทีเดียวมันจะได้น้ำไวน์ที่ใสตลอดแนวแบบนี้เลยนะจนถึงก้นขวดเนี่ยเพื่อนๆค่อยแยกขวดใส่นะ เดี๋ยวดูวิธีการยกค่ะ ยกแบบเบามือ กลิ่นมันหอมเข้ากันมากนะคะระหว่าง ตัวไวน์แอปเปิลแล้วก็ใช้ไซรัปพีชเพื่อนๆดูว่าน้ำไวน์ของป้าหมูใสมากแค่ไหน เห็นไหมคะ เนี่ย ความใสเนี่ยเต็ม10ค่ะเพื่อนๆ เราเรียงขวดไว้เลยนะคะ เราจะได้น้ำไวน์ที่ใสเห็นไหมเพื่อนๆดูป้าหมูยกถังนะตะกอนมันไม่กระดิกเลยเห็นไหมตะกอนที่อยู่ข้างล่างเนี่ย มันไม่กระดิกขึ้นมาเลยเห็นไหมเราได้ความใสตลอดแนวแบบนี้เลย ตัวนี้ป้าหมูใส่โพแทสเซียมซอร์เบตเข้าไปแล้วนะคะเห็นไหม เราได้น้ำไวน์ที่นิ่งที่ใสแบบนี้เลย วันนี้เราจะมาลองชิมค่ะว่าไวน์แอปเปิลไซรัปพีชของเราจะมีรสชาติที่ถูกใจเรามากน้อยแค่ไหน เพื่อนๆดูสีไวน์ของป้าหมูนะ เหมือนแชมเปญไหม เดี๋ยวป้าหมูจะชิมค่ะ เพื่อนๆคะ ตัวนี้กลิ่นพีชหอมขึ้นจมูกเลยนะ มันได้ความหวานของแอปเปิลนะคะ ความหวานของแอปเปิลเนี่ยมวลอยู่ในปากเลย จะได้กลิ่นพีชขึ้นจมูกเลยนะ ความหวานนี่คือ soft มากเพื่อนๆ อร่อยมากตัวนี้ รสชาติมันละมุนมากเพื่อนๆ ป้าหมูไม่รู้จะอธิบายยังไงความอร่อยมัน คือมันอร่อยมาก เพื่อนๆดูแค่สีไวน์ก็รู้ละ คือรสชาติมันนุ่มละมุนมาก ตัวนี้นุ่มสุดๆนะคะ ไม่ร้อนคอไม่บาดคอเลย ใครอยากชิมทักได้นะคะป้าหมูแปะลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนะ ป้าหมูอยากจะให้เพื่อนๆได้ชิมนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราชิมเนี่ยเราจะได้รู้เป็น guideline ว่า อ๋อ ถ้าเราทำไวน์รสชาตินี้หรือทำไวน์สูตรนี้ รสชาติมันจะได้ประมาณไหน ท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูนะคะ เข้ามาดูคลิปแล้วรู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่าน ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านนะคะ ทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ